สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับวันนี้เรามีแบบบ้านเดี่ยวสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งมีสวนหย่อมข้างบ้าน สวยและน่าอยู่อบอุ่นมาก ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร จะบอกว่าใครที่เห็นบ้านหลังนี้ต้องหลงรักแน่ๆเลยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการตกแต่งที่เรียบง่าย เน้นใช้สีกลางๆ และวัสดุธรรมชาติ รวมถึงการออกแบบที่ให้น้ำหนักกับการใช้งาน กลายเป็นเสน่ห์ของบ้านสไตล์ญี่ปุ่น ทำให้คนรู้สึกชื่นชอบ หากใครที่กำลังมองหาไอเดียแบบบ้านแนวนี้อยู่ ตามมาชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น โดดเด่นด้วยประตูรั้วสีขาวแบบโปร่ง ดูโมเดิร์นและทันสมัย สามารถมองเห็นภายนอกได้ พร้อมกับรักษาความเป็นส่วนตัว ส่วนด้านข้างมีสวนหย่อมขนานไปกับแนวกำแพง พื้นที่สีเขียวเล็กๆ ที่เพิ่มความสดชื่นให้กับบรรยากาศได้ไม่น้อย พร้อมกับที่จอดรถหน้าบ้าน2คัน สำหรับทางเข้าออกตัวบ้าน ตกแต่งด้วยประตูไม้บานพับ ให้ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นตั้งแต่ก้าวแรก ชั้นล่างของบ้านเดี่ยวหลังนี้ ประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นแบบ double space ที่ทำให้พื้นที่นั้นดูโปร่งโล่งไม่อึดอัด เชื่อมต่อกับส่วนที่กินข้าวและครัวเบา พร้อมกับห้องเก็บของ ถัดออกไปก็จะเป็นห้องครัวและโซนซักล้างบริเวณด้านหลัง และห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับการใช้งานได้ตามใจ โดยทุกห้องจะเน้นการตกแต่งด้วยโทนสีขาว และเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นหลัก และมีหน้าต่างทุกจุด ช่วยให้ธรรมชาติเข้ามาได้อย่างเต็มที่แต่ไม่ร้อน พร้อมทั้งช่วยให้บ้านดูสว่างและกว้างขึ้น ชั้นบนมีทั้งหมด 3 ห้องนอน ประกอบไปด้วย master bedroom มีห้องน้ำในตัว และระเบียงด้านหน้า ส่วนผนังด้านนอกตกแต่งด้วยไม้ระแนง ช่วยลดทอนความร้อนจากแสงแดด เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้น และช่วยให้บ้านมีความโดดเด่นสะดุดตา ด้านหลังเป็นห้องนอน2ห้อง ใช้ห้องน้ำกลางร่วมกันบริเวณเดียวกับห้องโถง และนี่ก็คือบรรยากาศบ้านทั้งหมดที่เรามานำเสนอกันในวันนี้นะคะ รู้สึกหลงรักบ้านหลังนี้กันไหมเอ่ย ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ